สวัสดีครับ มาพบกันในตอนที่สองนะครับของการติดตั้ง ตัว CodeBlocks กับตัว GCC Compiler นะที่เรียกว่าตัว MinGW นะครับ ในตอนที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการดาวน์โหลด นะครับตัว ช่วยในการติดตั้งไปแล้วนะครับ ในตอนนี้เนี่ยผมจะมาพูดในส่วนของ อาการติดตั้ง นะครับว่าจะมีขั้นตอนกันอย่างไรบ้าง หลังจากที่รอการดาวน์โหลดนะตัวติดตั้ง CodeBlocks แล้วก็ MinGW นะไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย นะครับ ก็จะได้ตัว ติดตั้งนะมานะครับ ตัวนี้นะผมได้ทำการเซฟไว้ที่เดสก์ท็อปเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่ผมเคยเกริ่นไปตอนต้นนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะทำการติดตั้งทั้งตัว CodeBlocks นะครับ แล้วก็ตัว Compiler นะที่ชื่อว่า MinGW นะ สำหรับการติดตั้งนะครับ ใครที่ใช้ Windows เอ็กซ์ พี นะก็สามารถดับเบิลคลิกนะครับเพื่อสั่งรันได้เลย หรือว่าจะคลิกขวาแล้วก็เลือก Open ก็ได้นะครับ สำหรับ คนที่ใช้ Windows Vista หรือว่า Windows เซเว่น นะผมแนะนำให้ คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกมาที่ตัว Run as Administrator ตรงนี้นะครับ คลิกไปครับ นะการติดตั้ง CodeBlocks ก็เหมือนกับโปรแกรมทั่วไปนะครับ ก็จะมีหน้าต่างนะ wizard นะช่วยในการติดตั้งนะครับ ตรงนี้ถ้ามีเวลาก็พยายามอ่านนะครับ ว่าตัว wizard เนี่ยบอกอะไรเราบ้างนะครับ นะในที่นี้เพื่อประหยัดเวลาเนี่ยผมจะ ทำแต่ละขั้นตอนนะไปอย่างรวดเร็วนะในตอนนี้คลิก next ครับ นะจากนั้นก็จะมีตัว license agreement ขึ้นมาให้อ่านนะครับ นะคลิก agree ไปครับ ตรงนี้ก็ลองคลิกดูครับว่าสิ่งที่เราทำการติดตั้งไปมีอะไรบ้างนะ ถ้าคนที่รู้ว่าแต่ละตัวนี้มีความหมายว่าอย่างไร ก็สามารถที่จะ เพิ่มเติมนะครับ หรือว่าเอาออกไปนะก็ได้เช่นกันนะครับ ในที่นี้เลือกเป็น ค่า default นะก็คือค่าที่เขากำหนดมาให้แล้วกันนะครับ นะจากนั้นคลิก next ไปครับ นะแล้วก็ตัว destination folder ก็คือตำแหน่งที่โปรแกรมตัวนี้จะถูกติดตั้งนั่นเองนะครับ ก็อยู่ในไดรฟ์ C Program Files แล้วก็ CodeBlocks นะสามารถเปลี่ยนได้นะครับโดยการคลิกที่ browse นะ ในที่นี้ผมไม่ขอเปลี่ยนนะก็คลิก install เลยครับ นะตอนนี้ก็มีการแจ้งมาว่าโฟลเดอร์ปลายทางนะมีอยู่แล้วนะ ก็คือผมเคยลงมาแล้วครั้งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยผมขอคลิก yes ไปเลยนะครับ ก็คือลงทับไปนั่นเอง ก็จะมีรายละเอียดนะฮะขึ้นมานะว่าเขาทำอะไรไป นะตรงนี้ก็รอสักครู่หนึ่งครับ นะคนที่ใช้ Linux หรือว่าใช้ Mac โอ เอส นะก็สามารถที่จะใช้ CodeBlocks นะร่วมกับตัว MinGW ได้เช่นกันนะครับ เพราะงั้นเนี่ย นั่นก็เป็นเหตุผลหลักนะครับที่ผมเลือกมาเพราะว่า คือแนะนำการใช้ไปก็อยากจะให้ครอบคลุมกับกลุ่มคนนะฮะกลุ่มใหญ่ หรือว่ากลุ่มหลายๆกลุ่มนั่นเอง นะครับ นะตอนนี้เขาก็ถามมาว่าต้องการที่จะรัน CodeBlocks เลยหรือเปล่านะฮะ นะตอนนี้ถ้าใครต้องการรันเลยก็คลิก yes นะในที่นี้ผมยังไม่รันนะครับ เพราะว่าผมต้องมีอย่างอื่นที่ต้องพูดต่อ นะคลิก no ไปก่อน นะครับ ก็จะมี รายงานมาว่าการติดตั้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะให้คลิก next นะครับ นะก็เป็นหน้าต่าง completing นั่นเองนะครับ ก็คลิก finish ไป นะครับ คราวนี้สิ่งที่เราทำไปนะก็คือ อย่างที่บอกไปว่าเราลง CodeBlocks นะ นะแล้วก็ลงตัว MinGW ไปนั่นเองนะครับ คราวนี้มาดูกันว่าแต่ละตัวอยู่ที่ไหนนะครับ นะครับ ก็ให้เปิด My Computer ขึ้นมาครับ ใน Drive C นะครับ มาที่ Drive C เนี่ยจะเห็นโฟลเดอร์ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Program File นะหรือว่าแล้วก็จะอยู่ที่ CodeBlocks นะก็คือตอนที่เราเลือกตอนแรกนั่นเองนะครับ อยู่ที่ CodeBlocks อยู่ที่นี่นะครับ นะคลิกเข้าไปนะใน CodeBlocks เนี่ยจะเห็นว่ามีตัว MinGW อยู่ที่นี่นะครับ ตัวนี้ก็คือตัว Compiler นั่นเองสำหรับตัวนี้คือตัว CodeBlocks นะครับ ตัว CodeBlocks ก็คือเป็น Editor นะของเขามีอยู่เท่านี้ นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็น MinGW นะก็คือเป็นตัว GCC Compiler นะครับสำหรับ Windows นั่นเอง นะลองคลิกเข้าไปดูนะก็จะเห็นนะไฟล์ที่เกี่ยวข้องกับตัว MinGW นะครับ ตัว Compiler นะจริงๆเนี่ยจะอยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า bin นะเขาจะชื่อว่า จีซีซี นะแล้วก็ G plus plus สองตัวนี้นะครับ นะนั่นคือ สิ่งที่เราติดตั้งไปนะครับ นะตอนนี้ผมขอปิดหน้าต่างนี้ไปก่อนอ ลองเปิดตัว CodeBlocks ขึ้นมาดูครับ นะก็ คลิก Start Menu นะครับ แล้วก็ All Program นะเลื่อนหาคำว่า CodeBlocks นะครับ เอ่อ นะ CodeBlocks ก็คลิกไปที่ CodeBlocks นะครับ นะก็จะมีหน้าต่างนะครับปรากฏขึ้นมาเป็นเวอร์ชัน สิบจุดศูนย์ห้า นะ ตรงนี้นะครับ ผมแนะนำเลยครับว่าให้อ่านให้หมดเลยนะฮะคลิก next ไปแล้วก็อ่านว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะ จะเห็นว่ามีความโดดเด่นนะว่า แต่ละตัวของ CodeBlocks นี่มีความแตกต่างอย่างไรนะครับ จากที่เคยใช้อยู่นะฮะ ทำอะไรได้บ้าง แตกต่างกับสิ่งที่เคยใช้มาอย่างไรนะ หรือว่าถ้ายังไม่เคยใช้ก็จะได้รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ตอนนี้ผมขอ close ไปก่อนครับ นะครับ ก็จะมีหน้าต่างนะครับ หน้าต่างแต่ละตัวนี่สามารถที่จะ ปิดเปิดไปได้นะ ตามความต้องการนะครับ คลิก close ไปแล้วก็เรียกมาดูได้นะ ตอนนี้ผมยังไม่พูดถึงว่าเราจะใช้ตัว editor นะในรายละเอียดต่างๆในอย่างไรนะ แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือผมอยากจะมั่นใจว่าตัว Compiler นี่ทำงานได้จริง ตัว Compiler จี ซี ซี หรือว่า MinGW นะทำงานร่วมกับตัว CodeBlocks ได้จริงนะนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำการทดสอบ นะครับ ตอนนี้คลิกที่ create new project นะครับที่นี่หรือว่าไฟล์ new project นะก็ได้เช่นกัน นะครับ คลิกไปครับ จากนั้นเนี่ยให้เลือกสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาง่ายๆนะครับ สักโปรเจกต์หนึ่ง นะก่อนจะสร้างโปรเจกต์นะดูก่อนก็ได้ครับว่าทำอะไรได้บ้างเห็นไหมครับว่ามี ครอบคลุมพอสมควรตั้งแต่ Microcontroller นะตระกูล อาร์ม นะ เอ วี อาร์ นะทำพวก DirectX Dynamic Link Library ต่างๆได้นะครับ มีพวก จี ยู ไอ Application นะฮะ Kernel Mode Driver นะรวมไปถึง MATLAB OpenGL ต่างๆนะฮะ นะรวมไปถึง จี ยู ไอ Project ต่างๆนะ Windows Programming นะก็มี รวมไปถึง Smart Device Project นะครับ ถือว่าครอบคลุมพอสมควร เพราะงั้นเนี่ย การศึกษานะตัว CodeBlocks นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ คุ้มค่านะครับ เอาละคราวนี้เลือกไปที่ Control Application ครับนะคลิกที่นี่ คลิกโอเคไปครับ โทษทีครับ คลิก Go ไปครับ คลิก Next ครับ จากนั้นเลือกเป็น C ธรรมดาก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าถ้า C ธรรมดาทำงานได้ C plus ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ เพราะว่า มันก็คือ จี ซี ซี ตัวเดียวกันที่เราติดตั้งไปนั่นเองนะ ตอนนี้เลือกตัว C ธรรมดาไปครับ คลิก Next นะ จากนั้นเนี่ยก็ ตั้งชื่อเป็นโปรเจกต์ของเรานะ เช่น test code block นะครับ MinGW ตำแหน่งที่เซฟก็เซฟไว้ที่ไหนก็ได้ครับ เช่นเซฟไว้ที่ desktop นะ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการ ตรงนี้จะเซฟไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ ผมเซฟไว้ที่ desktop แล้วกันนะครับ ตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า test code block นะครับ ซี บี แล้วก็ MinGW นี่คือปลายทางปลายทางนะครับ นะครับ โดย project name ก็คือ ชื่อตามที่เราตั้งไว้ตรงนี้นั่นเองนะครับ คลิก next ไปครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็คือ Compiler นะฮะที่มีอยู่ในเครื่องผม แล้วก็ที่เขารองรับนะฮะสำหรับตัวนี้ก็ทั้ง debug แล้วก็ทั้ง release mode ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรครับ คลิก finish จากนั้นเนี่ยมาดูที่หน้าต่างนะฮะตัวโปรเจกต์ตรงนี้นะครับ ถ้าหน้าต่างนี้ไม่มีนะครับ ถ้าเผลอปิดไปว่าอะไรนะ เช่นผมเผลอปิดไปแบบนี้นะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยก็ให้ไปที่ view แล้วก็ manager นะครับว่ากด shift เอฟ สอง ก็ได้นะครับ ก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ สามารถที่จะเลื่อนได้นะครับ การใช้งานรายละเอียดต่างๆเนี่ยผมไม่ขอพูดถึงนะครับ ว่าจะปิดจะเปิดโปรแกรมอะไรยังไงก็คิดว่าคงเหมือนโปรแกรมทั่วไปนะครับเอาละมาที่ source นะ source ตรงนี้นะครับ ก็เลือกไปที่ main dot c นะนี่คือโปรแกรมนะที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับ ก็คือตัว CodeBlocks เป็นตัวสร้างขึ้นมานั่นเองนะครับ ตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรครับ ยังไม่ต้องรู้นะครับว่ามันคืออะไรนะครับอตอนนี้ให้เลือกที่ให้คลิกที่ปุ่มนะ run หรือว่าไปที่ build ก็ได้ครับ แล้วก็ build and run นะกดกดตัว เอฟ เก้า ก็ได้ครับ เหมือนกันนะนะตอนนี้ปัญหามานะครับ ก็คือนี่คือสิ่งที่ผมอยากให้เจอ ก็คือเขาบอกว่าตัว compiler option เนี่ยนะไม่ได้ถูกเซตไม่ได้ถูก set up นะแล้วก็ก็บอกว่า nothing to be done ทำไงครับ ตรงนี้ก็คือการเซตค่านั่นเองนะ การเซตค่าทำได้โดยการคลิกที่ setting ครับ compiler and debugger ที่นี่นะ จากนั้นนะครับให้เลือกตัวเลือกมาที่ตัว global compile setting ที่นี่นะครับนะสามารถที่จะคลิกเลื่อนลงได้ตรงนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยคลิกไปที่ toolchain ตรงนี้นะครับนะตอนนี้ compiler เนี่ยไม่ได้อยู่ที่นี่นะไม่ได้อยู่ในไดรฟ์ C MinGW นะนะก็ลองคลิกคำว่า auto detect ดูครับ เห็นไหมเขาก็จะเจอนะครับอันนี้เป็นปัญหานะบางคนอาจจะไม่เจอแล้วปัญหาตรงนี้ผมตั้งใจที่จะให้เกิดขึ้นนะครับ เพราะจะได้รู้ว่าเราต้องมาเซตค่า compiler ที่ไหนในกรณีที่เจอปัญหานะเหมือนที่พบนะที่หน้าต่างด้านล่างตรงนี้นะนะคลิก Auto Detect ปุ๊บเขาก็จะรู้เลยว่า CodeBlocks เนี่ยนะเขาจะไปค้นหาใน System นะใน Windows System แล้วก็จะมาจัดการนะให้เรานะส่วนตัว Compiler C plus plus อะไรนะก็คือเป็นค่า default ไปครับ ไม่ต้องไปแก้นะครับ ตัวอื่นนะผมยังไม่พูดถึงในที่นี้นะครับ นะตรงนี้ก็อย่าลืมมาแค่ compiler installation directory นะก็คือตำแหน่งของ compiler อยู่ที่ไหนนั่นเอง นะครับ นะตรงนี้คลิกโอเคไปครับ ลองใหม่ครับ build and run นะหรือว่ากด เอฟ เก้า เห็นไหมครับ ขึ้นว่า compiling นะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการ linking แล้วก็ run อ่านี่คือผลของโปรแกรมเห็นไหมครับ hello world ก็คือตรงนี้นั่นเอง เอาละครับ หลังจากขั้นตอนนี้เสร็จสิ้นไปเนี่ย นั่นก็หมายความว่า เราพร้อมแล้วนะครับ ที่จะเขียนโปรแกรมนะด้วย CodeBlocks นะฮะแล้วก็ทำการ compile ด้วย GCC Compiler นะครับ เดี๋ยวในวิดีโอต่อๆไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ การเขียนโปรแกรมภาษา C พื้นฐานนะภาษา C ระดับกลาง รวมไปถึงอาจจะมีการเขียนโปรแกรม นะ ใช้ CodeBlocks ร่วมกับ MinGW ร่วมกับ OpenCV นะในการทำ Image Processing และ Computer Vision นะครับ ผมก็จะใช้ตัว CodeBlocks แล้วก็ MinGW ตัวนี้นะครับเป็นตัวเป็นเครื่องมือในการเขียนโปรแกรม นะครับ นะครับ นั่นก็คือเป็นทั้งหมดนะที่ ว่ากันด้วยการติดตั้งนะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยนะเกี่ยวกับการใช้โปรแกรมนะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะที่เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม ทั้งบนคอมพิวเตอร์และก็บนไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ย นะก็เข้าไปพูดคุยกับผมได้โดยตรงนะที่เว็บไซต์ของผมนะนั่นก็คือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท shadowware ดอท คอม นะฮะ แล้วก็เข้าไปใน ในฟอรัมนะฮะ ในฟอรัมนี้ก็จะเป็นเหมือนทั่วไปครับก็เป็นพูดคุยกันนะตามประสา คนคอเดียวกัน นะครับผมก็จะมีในส่วนของไมโครคอนโทรลเลอร์นะในส่วนของ ในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์ นะการเขียนโปรแกรม interface ระหว่างตัวคอมพิวเตอร์กับตัวไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ยทำกันอย่างไรอะไรเงี้ยครับ แล้วก็จะมี โซนต่างๆนะครับให้ เลือกพูดคุยกัน ตรงนี้ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าการจะเข้ามาในเว็บได้ในในฟอรัมได้เนี่ยผมรบกวนต้องสมัครสมาชิก เพราะว่าผมมีปัญหากับ ตัวบอทนะหรือว่าตัวสปามหรือว่าตัว auto post นะจะเข้ามาโฆษณาอะไรแปลกๆนะอยู่บ่อยๆนะผมจะตามลบไม่ไหว นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวในวิดีโอต่อๆไปนี่มาดูกันนะครับว่า CodeBlocks กับ MinGW ทำอะไรได้บ้างนะครับ